สิ่งที่ผมอยากจะทำมานานแล้วเนี่ยก็คือทำไมผมไม่เอาการ์ด buff อันนี้มาใส่จีนอสเนี่ย โบนัส speed สามแถว ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าวะ อันนี้มันโบนัส เอช พี อย่างเยอะ แต่ไปไปมา โบนัส speed ดีกว่าครับ
けてみろ、絶技。
สวัสดีทุกท่านนะฮะ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ เมื่อต้นคลิปที่ผมบอกไปนั่นแหละฮะ ผมเอาการ์ด speed มาใส่ให้จีนอสแล้วฮะ ก่อนก่อนที่หน้ากากหวานจะเข้าตอนนี้ speed ผมก็อยู่ที่ แปดเจ็ดหก นะฮะ อุปกรณ์สวมใส่ก็นี่ฮะ ตามนี้เลย อัตรา critical หนึ่งชิ้น แล้วก็ความเร็วสามชิ้นนะฮะ ได้ความเร็วตัวนี้เปิดก่อนเป็นตัวแรกเลยฮะ เร็วกว่าทัสึมากิ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูในลานประลองนะฮะ เดี๋ยวเอาจีนอส speed ขนาดนี้ไปไต่ rank กันเนี่ย เมื่อวานผมแพ้คนนี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูฮะ วันนี้ จะเป็นยังไง ไป ไปดูว่าจีนอสปรับ speed แล้วให้เปิดก่อนคนแรกมันจะดีขนาดไหน ไปครับจังหวะนี้ขอเปิดแอนิเมชัน มาฮะ buff จากหมาเฝ้าบ้านแมนเพิ่มลูกไฟไปแปดลูกไปยิงครับจังหวะนี้ระเบิดปืนจากกลจากจีนอสใส่สุดปุ้มไปที่สิบห้าล้านฮะ แล้วยุงไล่โจมตี ดวงเขาลงไปนอนฮะ แล้วเลื่อนหินทำลายฟ้าไป จังหวะนี้บึ้มไปที่ห้าล้านฮะแล้วยุงไล่โจมตีเกียโรปึ๊บ นี่ฮะ แฟลชประกายแสงฮะโจมตีคลื่นแสงใส่ target เดียว ปึ๊บไปที่หนึ่งล้านแล้วก็ยุงไล่โจมตีปุ๊บมาสามตัวเปิดก่อนแล้วก็ เขาติดไม่ดับนะอ่านี่ไงฮะจู่โจมพริบตาได้ด้วยฮะ เปิดก่อนมาเขาอีกเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ นี่ฮะ กลายเป็น น่าจะชนะง่ายๆเลยนะเออ แปดสวนไประเบิดปุ๊บเพราะว่าทีมเขาอะ ตายไปแทบเกือบหมดแล้วตั้งแต่จีนอสยิงยิงดอกแรกนะเพราะฉะนั้นก็ ทำไมผมถึงไม่เอามาใส่ก็ไม่รู้เออจริงๆน่าจะเอามาใส่ก่อนเออเนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวหน้ากากหวานมาก็จะเอาของ speed ทุกอย่างไปให้หน้ากากหวานนะฮะแล้วก็ ให้จีนอสกับทัสึมากิผมยืนอยู่ข้างๆอ่าตามนั้นเลยฮะ Dimension Slash ไปยุงไล่โจมตีปุ๊บ จบเกมฮะ นี่ฮะ ชนะอย่าง ง่ายดาย นะฮะเดี๋ยวเราไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้อันดับสิบใช่ไหมฮะเดี๋ยวไปดูอันดับเก้าว่าเป็นใคร ถ้าเป็นพี่เฟิร์สไม่น่าจะตีได้ เดี๋ยวดูก่อน อ่าเป็นพี่เฟิร์สนะฮะอ่าเดี๋ยวผมขอลองลองตีสักทีหนึ่ง ไปดูว่า รีวิวจีนอสในความเร็วระดับนี้จะสู้พี่เฟิร์สได้ไหม มาฮะจังหวะนี้ ผมได้เปิดก่อนสองตัวนะฮะ ไปครับจีนอสลูกพ่อ สูตรเสื้อกั๊กอย่าทำให้ผิดหวังระเบิดปืนจากกล บึ้มไปที่สิบสี่ล้านฮะแล้วยุงไล่โจมตีเกียโรปึ๊บ ติดโอ้โห กระบองเหล็กเขาสวนมาด้วยนะมาฮะเลื่อนหินทำลายฟ้าไป บึ้มไปที่ ห้าล้านฮะ ยุงไล่โจมตีทัสมากิติดไม่ย่อท้อฮะจังหวะนี้แล้วก็โดนกระบองเหล็กสวนมาฮะ มาฮะระเบิดปืนจากกลอันนี้น่าจะแรงรับแรงกระแทกครับบึ้ม ยี่สิบห้าล้านนะโอ้โหแรงจัดๆแล้วจีน้อยผมก็ติดไม่ดับนะมีระเบิดจาก passive ติดไม่ดับทำให้ทัสึมากิเขาลงไปนอนนะฮะยุงผมยังได้ป่าอยู่นะจู่โจมพริบตาฮะเพราะว่าแฟดผมไม่ไม่ได้ไม่ได้โจมตียังมีลูกไฟใช้นะฮะ นะฮะติดไม่ดับไปโอเคตกธรรมดาแล้วยุงไล่โจมตีไปติดไม่ย่อท้อฮะ มาฮะ กระบองเหล็กฮะกระหน่ำพิโรธนะโอ้โหไม่ได้เห็นกันมานานนะบึ้ม โอ้โหติดกระดูกหักสีแดงด้วยฮะ มาฮะ turn ที่สองฮะจังหวะนี้จีนอสระเบิดปืนจากกล ไปฮะบึ้มสอง target โอ้โหไม่แรงเลยฮะโอ้โห กระบองเหล็กเขายังอึดเลยฮะ อึดยัง อึดอย่างนี้ จะสู้อย่างไรมาฮะเลื่อนหินทลายฟ้าสอง target บึ้มเลื่อนไม่ลดเลยทีเดียว ต้องหวังพึ่ง โอ้โหแต่ว่าต้องรับแรงกระแทกจีนอสก่อนฮะ คือจะบอกว่าต้องหวังพึ่งยุงผมฮะให้ปาดเขาให้ตาย เออโอเคยุงยังอยู่โอเคติดเผาไหม้มาฮะยุงฮะจู่โจมพริบตา บับ ปึ๊บติด critical โอเคแล้วก็ติด force shield โอเค เยี่ยมเลย เฮ้ยน่าจะสู้ได้อยู่นะแล้วยุงไล่โจมตีไปฮะปึ๊บ โอ้แต่กระบองเหล็กเขาสุดยอดฮะมาฮะกระหน่ำพิโรธรอบที่สองฮะปุ๊บปุ๊บโอ้โอราโอราโอ้โห สุดฮะ บอกเลยว่ายืนกันนานๆฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้าไปฮะจังหวะนี้ บึ้ม โอเคแล้วยุงไล่โจมตีไป แล้วยุงผม ulti ฮะจู่โจมพริบตา ลองดูฮะความแรงปึ๊บไปที่สามล้านแปดโอ้โหกระบองเหล็กเขายังยืนได้แล้ว ยุง <laughs> นกไฟฟินิกก็ติด force shield ตายไปเลยนะฮะใช้ชีวิตคุ้มเลยฮะ นะฮะยุงไล่โจมตีโอเคฮะชนะพี่เฟิร์สมาได้นะฮะ โอ้เอาเรื่องจัดๆเลยฮะจีนอตเปิดก่อนมาฮะไปอันดับที่แปดฮะ ไปลุยกันต่อฮะ จังหวะนี้ ปึ๊บ มาครับเปิดก่อนสามตัว มาเลย ที่ที่เปิดก่อนแล้วก็ยุงไล่โจมตีได้ passive ระเบิดแฟลชด้วยนะก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวไปครับบึ้ม แล้วยุงไล่โจมตีเมลสกาดนี่ฮะแล้วก็ระเบิดจากแฟลช แล้วก็ลื่นหินทำลายฟ้าไปจังหวะนี้ บึ้มไปที่ห้าล้านสี่ฮะยุงไล่โจมตีซูเปอร์ดาร์คชายติดไม่ย่อท้อนะ แล้วก็แฟลชประกายแสงฮะโจมตีคลื่นแสงไปปึ๊บ อ่าแล้วก็ยุงไล่โจมตีจีนอสปึ๊บ โอเค แล้วก็จู่โจมพริบตาครับ ป้าไปโอ้โหแฟดผมลงไปนอนนะ มาจู่โจมพริบตาคืนไปฮะ ป้าไปบึ้มไปที่สามล้านหกฮะ ยุงก็ยังยืนได้นะ มาครับรับแรงกระแทกจีนอส อาวุธสามดาวไหมโอเคอาวุธธรรมดายี่สิบสองล้านโหแรงฮะ แรงจัดเลยฮะทัตซึมากิผมลงไปนอนเลยฮะ หมาตบธรรมดาว่าไม่มีลูกไฟใช้แล้วยุงไล่โจมตีจีนอสยังยืนได้ แล้วหมัดฮุกอาชูรามาครับจังหวะนี้ปึ๊บ บั้มอาวุธสามดาวด้วยฮะแล้วยุงไล่โจมตีฮะโอ้โหติด critical แล้วติดเผาไหม้ มาฮะจีนอสผมยิงไปฮะ ระเบิดปืนจักรกล ตั้มไปนี่เจ็ดล้านฮะโอเค เออแต่ว่าต้องมา สู้กับยุงจะสู้ได้ไหมนะโอเคฮะ แฟดทะลวงฮะจีนอสเขาตายไปแล้วนะฮะ โอเคฮะ โอ้โหดวงต่อยธรรมดามาแล้วยุงไล่โจมตี โอ้โหเรียบร้อยฮะผมน่าจะแพ้กดข้ามเลย เรียบร้อยฮะสู้อันดับแปดไม่ได้นะฮะ เซิร์ฟผมนี่ ค่อนข้างเถื่อนเลย ไปฮะขออีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะฮะ ขอสู้กับอันดับเจ็ดอันดับเจ็ดจะเป็นใครนะอันดับเจ็ดจะเป็นใครนะ โอ้โห คนนี้จริงดิ ชื่อจีนอย่างนี้ผมว่าไม่น่ารอดโอเคไปพาไปดูความเถื่อนของเซิร์ฟผม คือแต่พี่บัตก็ครองอันดับหนึ่งยาวๆนะมาฮะเปิดก่อนสามตัวเหมือนเดิมฮะ ลองดูฮะเผื่อสู้ได้ ไปครับจังหวะนี้ ระเบิดปืนจักรกล เปิดก่อนได้เปรียบ บึ้มไปที่สิบห้าล้านฮะยุงได้โจมตีไหมฮะยุงติดไม่ย่อท้อไหมอ่าติดไม่ย่อท้อแต่ว่าตัวข้างหลังเขาไปแล้วนะตัวอะไรวะ ไม่เห็นเลยไม่จำไม่ได้เลยว่าตัวข้างหลังเขาตัวอะไรโอเคเลื่อนหินทำลายฟ้าไปยุงไล่โจมตีทัสมากิ ติดไม่ย่อท้อเหมือนกันฮะโอ้โหและนี่ฮะ แฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสง ป่าแถวหน้าไปยุงไล่โจมตีโอเคเฮ้ยมีหวังมีหวังโอ้โหติดไม่ดับด้วยโอเคอย่างนี้ ที่ติดไม่ดับนะฮะเพราะว่าระเบิด force shield นั่นเองนะฮะทำให้จีนอสเขาไม่ได้ยิงตั้งแต่ turn แรกนะฮะโอ้โหนี่คือเรื่องดีของการเปิด turn แรกนั่นเองฮะ แล้วยุงผมก็ตีธรรมดาไปหมาตบไปยุงไล่โจมตีติดไม่ย่อท้อฮะ มาโอ้โหติด force shield ไปฮะจังหวะนี้มาครับ ระเบิดสนามพลังแล้วก็โจมตีคลื่นแสง Dimension Slash ปาดหน้าเคไปปึ๊บยุงไล่โจมตีติดไม่ย่อท้อแต่ว่าผมเปิดก่อนครับ ผมเปิดก่อนครับจังหวะนี้ระเบิดปืนจักรกลโอ้โหสามารถ น่าจะขึ้นที่เจ็ดได้นะฮะจังหวะนี้ นี่ฮะยุงไล่โจมตีจบเกมฮะโอ้โหขึ้นมาที่เจ็ดได้นะฮะ แหม โลแลนเหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปน่าจะยาวไปแล้วโอเคเป็นไงบ้างฮะสำหรับคลิปนี้เฮ้ย ไปตีหน่อยดีกว่า ดีไหม อ่ะไปตีหน่อย ไหนๆก็ตีละ ตีมาถึงขั้นนี้แล้ว เออ มามามาแล้วเปิดก่อนสองตัวนะฮะ โอ้แฟนผมความเร็วไม่พอไม่เท่าเขานะฮะ มาครับ ลองดูครับจีนอสผมเปิดก่อนฮะ ระเบิดปืนจากกลไปจังหวะนี้ บึ้มไปที่สิบสองล้านฮะ ยุงไล่โจมตี โกเคสึเขาลงไปนอนฮะ ลงไปแดนเรียบร้อยเล่นหินทำลายฟ้าไปครับ บึ้มไปที่หกล้านนะครับ แล้วก็ยุงไล่โจมตีซึมุกิ โอเคลงไปนอนฮะ damage เขาเหลือแค่หมาพ่อแบทแมนกับจีนอสนะ โอ้โห ต้องรับแรงกระแทก โอ้โห อย่างแรง แรงจัด โอเค ติดไม่เอาทอยังดีฮะ แต่ว่าต้องรับแรงกระแทกจีนอสอยู่ดี โอเค ต้องทำให้เขาตายให้ได้ ปึ๊บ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  โอเค ติด Force Shield โอ้โห Force Shield ไม่สามารถทำอะไรจีนอสเขาได้นะฮะ เลือดเขาเยอะจัดเลยฮะ โอ้โหเราอาวุธสามดาวด้วยฮะ ยิงไปยี่สิบล้านนะ นี่ไง โห ไม่น่าเอามาออกคลิปเลยฮะ อายกันเปล่าๆฮะ จังหวะนี้ ยุงจู่โจมพริบตามาฮะ หมารับแรงกระแทก โอ้ยยังมีไม่ย่อท้ออยู่ฮะ หมาตกธรรมดาขอรีเลือดหน่อย มาฮะ คิวบิกพังทลายรู้สึกจะ โอเค ยังอาวุธธรรมดาอยู่ ปึ๊บ ยุงไล่โจมตีมา อย่าเพิ่งตายนะ โอเค มา จีนอสผม ยิงไป จังหวะนี้ ขอให้ตายให้หมดเลย ระเบิดปืนจากกลวีดปั๊มไปที่สิบสองล้านนะ โอเค โอ้โห แต่ว่าจีนอสเขายังมีไม่ดับอยู่นะ อ๋อ ไม่ดับจากห้าดาวหรือเปล่า ห้าดาวม่วงหรือเปล่า โอเค แพ้อยู่แล้วฮะ เฮ้ย โรแลนด์ โรแลนด์เขาโหดจริงนะ บึ้ม อย่างแรงอะมาลงไปนอนเทงตี้อย่างเรียบร้อยฮะ ก็ ก็ยังดีนะฮะ ที่ผมยังได้อันดับเจ็ดปกติผมอยู่ที่สิบนะฮะ แปลว่าคลิปนี้ก็ประสบผมผลสำเร็จนะฮะ ในการไต่อันดับขึ้นมา โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กับผมด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมสำหรับในการทำคลิปต่อไปนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
今日の俺は
สวัสดีครับ
俺に道を示してくれ。相手の方が上回る分野の存在については、受け入れなければ成長することはできない。